พรีเมียม MPV Car คันนี้นะครับ เป็นปีใหม่ไมล์น้อย warranty ยังเหลือเยอะเลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดกับคลิปนี้เลยนะฮะ และออปชั่นแบบนี้สภาพเป็นอย่างไร ราคาเท่าไหร่ ไปดูกันครับ และคันนี้นะครับนี่คือ Hyundai Staria นะฮะรุ่น 2.2 Premium นะครับคันนี้เป็นปี 2022 warranty ยังเหลืออีกเยอะเลยนะฮะคันนี้โดดเด่นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์เรื่องของออปชันต่างๆ กล้องรอบคัน 360 องศาแคมราและดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ mesh นะฮะ mesh pattern ก็คือจะเป็นกระจังหน้า grille port ที่เป็นสี copper แบบนี้นะครับหรูหราดูไฮโซเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โลโก้ที่มีความโดดเด่นพิเศษเป็นสี copper เช่นเดียวกันนะฮะนอกจากนั้นนะครับเส้นสายตัวไฟตัวนี้นะครับ เป็นแบบ light guiding นะฮะซึ่งทำให้ดูแบบแตกต่างดูทันสมัยกว่ารถที่เป็น Hyundai H1 แต่ก่อนเลย ฝากระโปรงด้านหน้าสภาพเป็นอย่างไรก็ตรงนี้นะครับทั้งกันชน ฝากระโปรง กระจังหน้า grille port หรือว่าดีไซน์ตรงนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้าอะไรเงี้ยฮะการทำงานสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีรอยชำรุดแล้วก็ไม่มีรอยแตกหักแน่นอนนะฮะรวมถึงในส่วนของไฟหน้าที่เป็น matrix แล้วแบบนี้เลยนะ matrix LED นะครับทั้ง2โครมเลย นอกจากนั้นนะครับมีในส่วนของกระจกตรงนี้ด้วย ซึ่งกระจกตรงนี้ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวแน่นอน แล้วก็ไม่มีในส่วนของการชำรุดนะ สภาพนี่บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะฮะใครที่ชื่นชอบรถที่แนวหรูหรา luxury นะครับ Hyundai H1 รุ่นนี้ Staria ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ขับขี่ดีด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันต่อครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับคุณผู้ชม ห้องเครื่องคันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตรนะฮะให้แรงม้าอยู่ที่ 177 แรงม้า สภาพห้องเครื่องสวยสะอาดพร้อมใช้งาน ที่สำคัญน็อตฝากระโปรงเดิมรายละเอียดครบนะฮะแล้วก็ไม่เคยมีการขยับน็อตนะฮะแล้วก็ไม่มีการทำสี และไม่มีการชนด้านหน้าเด็ดขาดเลยนะ เครื่องยนต์แบบนี้แรงม้า 177 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ประมาณสัก 14-15 โลลิตรนะถือว่าประหยัดใช้ได้เลยนะครับคันนี้ถึงจะเป็นรถไซส์ใหญ่แต่รัศมีวงเลี้ยวเนี่ยแคบอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ในเมือง เข้าห้าง เดินทางต่างจังหวัดก็ใช้งานได้ทุกแบบเลยครับ มาต่อกันที่ล้อแม็กเลยนะฮะล้อแม็กเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับสีโครเมียมนะฮะแบบ diamond cut นะก็สีโครเมียมปัดในส่วนของสี copper แบบนี้นะฮะสวยดูหรูหรานะครับซีรีส์ยางเป็น 235/55 R18 ขอบ 18 นิ้วนะครับใครที่ชอบรถแบบสไตล์เดิมๆแบบไม่ต้องแต่งอะไรก็คันนี้นะครับอุปกรณ์เดิมแบบเดิมทุกอย่างเลยครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีแบบ copper นะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ sequential light วิ่งจากด้านในสู่ด้านนอกนะฮะกล้องมองหลังนะฮะมีมาให้กล้องรอบคันมีมาให้อย่างคันนี้เป็นกล้อง 360 องศาแคมรานะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวสภาพด้านข้างไม่มีริ้วรอยรอยลักยิ้มก็ไม่มีไม่เคยมีชนหนักแน่นอน กระจกนะฮะรอบคันเลยติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมใช้งาน มือจับประตูคู่หน้านะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบ Key Smart Entry แล้วก็ประตูคู่หลังเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเปิดแบบประตูบานสไลด์ไฟฟ้านะใช้งานง่ายครับขึ้นลงสะดวกเพราะว่าของเขาเนี่ยมีในส่วนของบันไดข้างมาด้วยนะฮะเวลาที่เราเปิดประตูนะครับเห็นไหมอันนี้เขาก็ยื่นมานะแล้วก็ประตูแถว2เป็นประตูบานสไลด์ไฟฟ้าเช่นเดียวกันขึ้นลงง่ายครับแล้วก็เปิดการใช้งานเนี่ยสะดวกครับผม นอกจากนั้นนะครับเวลาที่เราปิดก็แค่ดึงในส่วนของมือจับประตูแบบนี้นะฮะ เขาก็จะปิดนะครับอันนี้นะครับใครที่ต้องการรถที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่เพิ่มความสะดวกสบายคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานแบบสะดวกสบายแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับคันนี้ด้านท้ายนะฮะต้องเรียกได้ว่าประตูท้ายเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะกระจกนะรอบคันของรถคันนี้มันค่อนข้างสูงนะแล้วก็เป็นรถที่เพดานสูงเวลาที่นั่งข้างในเนี่ยมันจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะฮะไฟท้ายของเขาเป็น Matrix LED นะครับแล้วก็เป็นแนวตั้งขนาดยาวแบบนี้ด้วยนะรวมถึงมีการครอบไฟท้ายที่เป็นแก้วกระจกแบบนี้นะครับให้ความรู้สึกดูหรูหรามากขึ้นนะกว่าโฉมเก่าเลยนะครับแล้วก็เทียบชั้นได้กับตัว Alphard แล้วก็ Vellfire แน่นอนตรงนี้เป็นดีไซน์ที่เป็นกระจกทั้งหมดเลยนะฮะรวมถึงกล้องมองหลังแล้วก็การตกแต่งด้านท้ายนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเวลาที่เรานั่งหรือว่าเราขับในรถคันนี้นะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่เหมือนขับเครื่องยนต์ดีเซลเลยเหมือนขับเครื่องยนต์เบนซินนะฮะเพราะว่าค่อนข้างเงียบแล้วก็นุ่มมากๆช่วงล่างนะครับจากที่ทดลองขับมาสักครู่นี้นะครับต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยของเขานุ่มให้ความรู้สึกแบบขับเหมือนขับรถเก๋งที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะประมาณแบบขับแคมรี่อะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะทราบว่าคันนี้ feeling เป็นยังไงต้องการใช้รถไซส์นี้อยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำมาที่ONE2AUTO นะคุณมาทดลองขับเลยครับผมเปิดด้านท้ายมาดูสภาพกันดีกว่าครับคันนี้สามารถเปิดจากรีโมทได้ด้วยนะเห็นไหมใช้งานง่ายครับสำหรับรถคันนี้นะแล้วก็ประหยัดกว่าที่คุณจะไปใช้พวก Alphard Vellfire และได้รถไซส์ใหญ่กว่าด้วยซึ่งตรงนี้นะครับ การดูแลก็ง่ายครับเข้าสู่ในส่วนของฮุนไดได้เลยนะ พื้นที่นั่งรายละเอียดอุปกรณ์ภายในต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอุปกรณ์ครบสภาพสวยน่าใช้งานแล้วก็ตรงนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวที่นั่งที่เป็น4แถวสามารถนั่งได้11ที่นั่งด้วยนะครับและประตูท้ายเนี่ยเขาจะมีระบบ Jam Protection ด้วยคันนี้นะครับด้านหลังดูจากสภาพไม่เคยมีการขันน็อตเอาไปซ่อมเลยนะน็อตตรงฝากระโปรงท้ายเนี่ยนะครับสภาพสวยเหมือนใหม่เลยครับและนี่ก็คือกุญแจของ Hyundai Staria คันนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าครบเครื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นล็อกรถปลดล็อกรถแล้วก็เปิดประตูด้านท้ายนะฮะเปิดประตูซ้ายขวานะครับหรือว่าในส่วนของนี้ก็จะเป็น car holding นะฮะอันนี้เป็นการเรียกรถนะครับก็ตรงนี้นะครับมีทั้ง2ดอกเลยไม่ว่าจะเป็นดอกแท้หรือว่าดอกสำรองนะครับคันนี้ก็อุปกรณ์ครบดอกกุญแจครบครับ Hyundai Staria คันนี้นะครับ book service อยู่ครบแล้วก็มีในส่วนของตัวการเช็คระยะนะครับเข้าเช็คระยะทุกรอบนะฮะแล้วก็มี warranty 5 ปีแสนโลด้วยนะครับคันนี้ warranty เหลือถึงปี 2026 นะ บอกได้เลยว่าสภาพเหมือนใหม่จริงๆเลย คันนี้นะครับเป็นปี 2022 นะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้น ภายในเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมอาจจะแบบค่อนข้างที่จะประทับใจในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน ความทันสมัยรวมถึงสภาพนะครับคันนี้สภาพสวยจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเบาะแถว 1 แถว 2 แถว 3 แถว 4 นะครับแล้วเวลาที่เรานั่งในส่วนของคนขับเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าเป็นที่นั่งของคนขับรถตู้นะมันเหมือนการขับรถแบบ MPV car ครับคุณผู้ชมนะข้างบนเพดานเนี่ยเขาจะมีแอร์นะครับบนเพดานนะเย็นทั่วรถเลย แล้วก็มีในส่วนของซันรูฟด้านหน้า แล้วก็ panoramic sunroof แถว 2 แถว 3 เนี่ยใครที่ต้องการรถที่แบบว่าฟังก์ชันเยอะๆ คันนี้ฟังก์ชันแบบรุ่นท็อปเลยนะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอ touch screen นะครับของตัว Hyundai Staria นะครับซึ่งเป็นรุ่นพรีเมียมนะฮะของเขาเนี่ยหน้าจอเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้แอร์หรือว่า Apple CarPlay Android Auto นะครับใช้ได้หมดเลย Radio FM AM นะครับนะสามารถอัดเสียงได้ด้วยนะ เวลาที่เราต้องการจะบันทึกในเรื่องของไอเดียอะไรต่างๆ หรือว่าพูดคุยอะไรเงี้ยฮะตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันการอัดเสียงนะหรือว่า voice memo นะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีเมนูอื่นๆ อีกเยอะเลยนะฮะที่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีในส่วนของฟังก์ชันที่เป็นการชาร์จแบตเตอรี่มือถือแบบ ไร้สายด้วยก็คือเป็นแบบ wireless charger นะครับแอร์ปรับอากาศเนี่ยฮะเป็นแอร์ปรับอากาศแบบออโต้และมีระบบในส่วนของตัวต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยออปชันการใช้งานก็มี Drive Mode ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการใช้ Drive Mode เนี่ยคันนี้นะครับมี 3 โหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็น normal sport นะฮะหรือว่าตัวที่เป็นeco นะครับก็เน้นความประหยัดนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวหน้าจอเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์เนี่ยเป็นขนาดเกือบ 10 นิ้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นแบบดิจิตอลนะเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ สามารถที่จะดูในเรื่องของรอบวัดอื่นๆ ข้อมูลต่างๆนะ ตรงนี้สามารถดูได้หมดเลย รวมถึง Navigation ก็สามารถที่จะเอาขึ้นหน้าจอเรือนไมล์ได้ด้วยนะพวงมาลัยของฮุนไดเป็นแบบสไตล์ของเขาเลยนะฮะซึ่งเป็นอัตลักษณ์เลยนะ เป็นแบบ 4 ก้านที่เป็นรูปตัว H นะฮะ ตรงนี้การตกแต่งก็มีหนังหุ้มพวงมาลัยเดินด้ายตะเข็บสีดำนะฮะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมที่เป็นซาตินโครเมียมนะครับ ตรงนี้มี Adaptive Cruise Control รวมถึง Paddle Shift ด้วยนะครับ ฟังก์ชันความปลอดภัยเนี่ยจัดให้เต็มนะ รวมถึงเบาะที่นั่งตรงนี้ก็จะปรับได้ทั้งหมดนะ 10 ทิศเลยนะ 10 ทิศนะฮะ ตรงนี้แล้วก็เบาะที่นั่งแถว 2 ก็ปรับได้นะทั้งหมด 8 ทิศนะฮะ นอกจากนั้นการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะปรับนะฮะตามใจชอบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะที่นั่งตรงกลางเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้ปรับลงมาแบบนี้ใส่วางแก้ววางอาหารวางของได้นะครับ รวมถึงแถวหลังก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ เกียร์ถามว่าเกียร์เป็นยังไงเกียร์อัตโนมัติเขาเป็นแบบปุ่มกดแล้วใช้งานง่ายเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะเน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลนะฮะแล้วก็มีเกียร์ทั้งหมด 3 แบบด้วยกันก็คือเกียร์ถอยหลังนะฮะนะเวลาเรากดเนี่ยไฟก็จะขึ้นที่เกียร์นั้นเกียร์ N นะครับเห็นไหมไฟขึ้นที่ตัวเกียร์ N ครับหรือว่าเกียร์ขับขี่ที่เกียร์ D นะฮะเกียร์ drive นะแล้วก็เกียร์ parking นะครับนะ ใช้งานง่ายครับสำหรับรถที่เป็นเกียร์ปุ่มกดแบบนี้นะฮะเรียกได้ว่าไม่ต้องขยับมือเลยนะ แค่กดแล้วก็ใช้งานครับ รวมถึงตรงนี้ด้านล่างก็จะมี USB port นะฮะเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่มือถือ แล้วก็ USB port ที่เอาไว้สำหรับใส่thumb drive ฟัง MP3 อะไรเงี้ยครับ ฟังก์ชันภายในถือว่าตอบโจทย์นะฮะแล้วก็รวมถึงความสะดวกสบายนะครับ เบาะสภาพภายในเป็นอย่างไรก็สภาพสวยหนังตึงเปรี๊ยะเลยเหมือนใหม่เลยนะฮะตรงนี้bucket seat คู่หน้านั่งสบายไม่ได้อึดอัดนะฮะคอนโซลไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวและก็ไม่มีรอยชำรุดพวงมาลัยไม่มีรอยด่างแน่นอน คันนี้นะครับเป็นปีใหม่ไมล์น้อยใครที่กำลังมองหาอยู่และเปรียบเทียบกับ Toyota Vellfire Alphard เนี่ยราคาที่ประมาณ 4 ล้าน หรือว่าถ้าเป็นมือ 2 ก็2ล้าน8 2ล้าน9เนี่ยลองดูคันนี้ก่อน คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าราคาตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆ ใครที่กำลังหารถที่เป็น MPV car และ Luxury นะออปชั่นเยอะๆ ราคาเนี่ยอันนี้คันนี้โดนใจแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับผมนั่งที่นั่งแถว 2 ของตัว Hyundai Staria คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าที่นั่งเนี่ยเขานั่งสบาย แล้วก็สามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ตรงนี้นะครับตรงกลางจะมีที่วางแขนนะครับ แล้วก็วางในส่วนของแก้วกาแฟได้2สล็อตนะรวมถึงที่นั่งแถว 3 แถว 4 นะครับก็พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางแล้วก็ใหญ่น่าดูเลยนะฮะสภาพเบาะหนังก็สมบูรณ์นะฮะพร้อมใช้งาน คันนี้นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางไกลๆ ใครที่ต้องการเอารถเอาไว้ใช้สอยในบริษัทนะสำหรับที่จะใช้ในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวรับแขกเหรื่อตอบโจทย์แน่นอนนะฮะสภาพเบาะสวยครับแล้วก็ด้านบนหลังคาของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น panoramic glass roof นะฮะแต่ว่าตรงนี้ไม่สามารถเปิดได้นะ นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่ผมประทับใจก็คือในเรื่องของเครื่องเสียงนะฮะเครื่องเสียงคันนี้นะฮะจะใช้เป็น Premium Bose นะฮะนะเรียกได้ว่าลำโพงเนี่ยของ Bose เขาให้มา 12 ตัวเลย แล้วก็เป็น Surround Sound System ด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบการฟังเพลงนะครับก็คันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการฟังเพลงที่ให้น้ำเสียงที่เพราะมากๆครับตอบโจทย์แน่นอน ใครที่กำลังมองหารถMPV car แบบสไตล์ Luxury อยู่นะครับราคาคันนี้บอกได้เลยว่าย่อมเยาน่าใช้งานครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ Hyundai Staria นะครับกุญแจครบ 2 ดอกอุปกรณ์ครบสภาพสวยนะครับเป็นปีใหม่ไมล์น้อย คันนี้เป็นปี 2022 นะเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 โลเท่านั้น warranty นะครับยังเหลือถึงปี 2026 เลยนะ และคันนี้นะครับสภาพสวยแบบนี้หายากนะครับ ตอนป้ายแดงนะครับ Hyundai Staria รุ่นนี้นะครับรุ่น 2.2 Premium รุ่นท็อปนะฮะบอกเลยว่าขายอยู่ประมาณ2ล้าน3แสน2ล้าน4แสนนะครับวันนี้ONE2AUTO ขายราคาพิเศษครับขายเพียงแค่1,659,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึงเกือบ 800,000 บาทเลยนะ รถทุกคันของONE2AUTO นะครับเป็นรถบ้านแท้100%การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอน ที่สำคัญนะฮะเรามี warranty ให้เยอะด้วย warranty ของONE2AUTO เรามีให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการเลยครับ สนใจรถคันนี้ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 นะครับหรือว่าช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์ตรงนี้เราสามารถติดต่อได้ทั้งหมดเลยนะ เจ้าหน้าที่เราคอยบริการข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ